เครื่องตัดหญ้านะครับ ซึ่งเป็นเครื่อง Makita ที่ช่างอ้วน ดี ไอ วาย เขาได้ มือสองมานะครับ แล้วก็มาซ่อมใช้เองเสร็จแล้วก็ขายด้วยนะครับ ทำขาย
เป็นของมือสองสภาพดี
เป็นของมือสองสภาพดี Makita ด้วยครับ
เบอร์
นี่ครับเครื่องนี้ Makita โอ้เครื่องแรงมากเลยนะครับ ที่ ช่างเขา เอาของ ของมือสองนะครับที่ ที่ที่เขา
เขาทิ้งแล้ว
ทิ้งแล้วแล้วก็เขาก็
มา modify ใหม่
นำมา modify ใหม่นะครับ
modify ใหม่
โอ้ วานลูกสูบใหม่เปลี่ยนแหวนเปลี่ยนอะไรใหม่ เครื่องยัง ฟิตอยู่เหมือนเดิมตัดดีมากเลย ของช่างอ้วน ดี ไอ วาย แล้วช่างอ้วนทำนี่ขายแล้วแต่สภาพบ่หรือขาย
ครับแล้วแต่สภาพครับถ้าเป็นของ Makita นี่เน้นๆเลยคือสามพันห้าเบ็ดเสร็จเรียบร้อยของแท้นะครับ
อ๋อสามพันห้าเบ็ดเสร็จ
ของแท้เลย
ของแท้
ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็ไปตามสภาพสองพันกว่า
อ๋อ
นี่
นี่อันนี้ Makita หมดนี่อันนี้มีคนซื้อเหรอหรือว่าเอามาซ่อม
กำลังจะเริ่ม modify เลยครับ
อ๋อกำลังจะ modify นี่เยอะแยะเลย อันนี้ถ้าเขาสนใจส่งทั่วประเทศไหมเนี่ย
ทั่วครับทั่ว
ส่งทั่วแต่ออกค่าใช้จ่ายเอง
ครับบอกค่าใช้จ่ายเองค่า
แต่ว่าราคาสามพันห้า
สามพันห้านี่คือ เป็นถึงมือผม
เออถึง มือช่างว่านจัดการหมดเลย
ครับ
Makita ล้วนๆแล้วก็ขายไม่เกินสามพันห้า
ครับทำให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อย
ทำให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยจบเลยเอาไปตัดได้เลย โอ้เครื่องแรงดีมากเลยนะครับ อันนี้เตรียมที่จะ modify ใหม่ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ เยอะแยะไปหมดเลย
ไม่แท้ก็ไม่ซื้อไม่แท้ก็ไม่เอา
อ่าไม่ใช่ Makita ก็ไม่ซื้อมา ก็เห็นได้ข่าวว่าช่างว่านซ่อมมาหลายเครื่องแล้วก็ขายได้หลายเครื่องแล้วเนาะ
เป็นสามสิบสี่สิบเครื่องแล้วครับที่ขายอยู่เนี่ย
เป็นสามสิบสี่สิบมาเลย
เอาจริงๆนะ
เอานี่ผมเพิ่งรู้นั่นนี่
เพิ่งรู้เนี่ย
ผมเพิ่งรู้
ผมก็มามีคนมาสั่งผมก็ทำใบให้เขาทำออกทำออก นี่ใช่หมดเลยนะครับเนี่ย
อ๋อ นี่สวยๆเลยแล้วก็เดี๋ยว อ่า
อันนี้ผมผมไปเหมากรมทางมาดิ
เอาหมอกรมทางมาบ่
เอาด้านซ้ายดิเหมาก็มาดิ
อ๋อเขามีอะไรเครื่องบ่
โอ้กรมทางเนี่ยที่มันโละแล้วพังหน่อยเดียวเขาก็เอา ไปเข้ากรมทางมาดิครับเข้าคลังมาดิตอนนี้เขาเขาไปประมูลดิ
อ๋อ บ่ อ๋ออันนี้ประมูลเอาบ่
ครับประมูลเอาบางครั้งก็สิบตัวยี่สิบตัวก็มีทุกรุ่นนะจังสั่นกับแม่น
ต้อง ตกเครื่องละสองร้อยสามร้อยนี่บ่
โบยบ่แม่นดิหนักอยู่คือกันเลยครับผมพอมาคิดเบิ่งแล้ว ตกเครื่องแล้วโอ้เป็นพันคนดีครับบัก
หลายพันวะหลายเป็นพันนะ
เออ แต่ว่าพันผมก็เอาอ่ะ
โอ้ เออ เอามาทำ
พันห้าผมยังเอาเลย
ซ่อมดีโอ
ครับตอนนี้เขามาเปลี่ยนสูบแบรนด์เสื้อสูบของไมโจ๊ะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
้ เอามาเปลี่ยนเนี่ยไหมอย่างอย่างนี้ก็ต้อง
อันนี้ก็ของ Makita
ต้องเปลี่ยนใน อันนี้มันเนาะ
เกิดคาบู
คาบูเปลี่ยนคาบู
พอยางคาบู
คอยางคาบูอ๋อมันแตก
มันแตก
ไอ้นี้มันต้องเปลี่ยนอะไรมันไม่รู้ต้อง
ตัวนี้เป็นคอยไฟครับตัวนี้
ไฟไฟ
ครับ
อันนี้ก็ประมูลมาเหมือนกัน โอ้ของแท้เลย
เป็นเจ้าของยี่ห้อครับเป็นเจ้าของแท้จากประมูลจากด่านซ้ายเลยครับ
มากีตาร์ เอาเลย แต่ถ้าท่านผู้ชมสนใจอยากจะได้นะครับต้องออกค่าขนส่งเองนะครับ
ไม่ใช่ของเสียเนี่ยไม่ใช่ของประมูลนี่คือคือว่า มันไม่อยากเอาไปซ่อมมันก็เอาซื้อมันก็เอาตัวใหม่
อ๋อคือเขา
เป็น เป็นของหลวงอ่ะแต่ว่าประมูล
เขาได้ ถึงระยะเวลาเขาเขาก็จะเปลี่ยนของใหม่
ครับ
ตามสภาพครับ
ตอนนี้ตอนนี้สีแดงเขาจะเขามากลับหันมาเล่นมิตซูแต่ผมเห็นละ
มิซู
แต่อีกปีหน้าได้ปะ
ไม่เด่นพินซูบ่
ครับเดี๋ยวนี้ ไม่ผมเห็นโยผมผมทั้งนะ
อ๋อ นี่ Makita ที่ได้มาแล้วก็ช่างเขามาซ่อม
อันนั้นมันกีตาร์ตัวเล็กครับ รุ่นแรก
อ๋ออันนี้รุ่น เครื่องเล็กรุ่นแรกว่ะ
อันนั้นเรียบร้อยแล้วเออเก็บไปไว้นะ
นี่ Makita หลายๆเครื่อง
รุ่นนี้ล่ะแต่ว่าเนาะ
รอ
โอ้ของแท้แล้วตัวนี้
อ่า
แต่คล้ายๆกันเลย
modify รอ modify นิดๆหน่อยๆนะครับ เสร็จแล้วก็ขาย ในราคา สามพันห้าร้อยบาท
อันนี้ของคือเก่านะ ของเก่าเนาะ ที่หนึ่งหนึ่งอ่ะ
ดูบางเครื่องก็ยังอยู่ในสภาพดีๆอยู่เลยนะครับ
สี่หนึ่งสามมันเก่าวัน อันนั้นแล้ว